โรงเรียนวัดวรจันทร์บริหารงานโดยนางศิริพรวิสิทธิ์ยิ่งเจริญสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1สถานศึกษามีการมุ่งเน้นพัฒนานวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่สอดคล้องกับการขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โซน1เรียนดีมีความสุข Soft Power กับการจัดการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนวัดวรจันทร์ตั้งอยู่ที่ตำบลโพพยาอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดที่มีศิลปะวัฒนธรรมอันหลากหลายเกี่ยวกับการแสดงต่างๆเช่นดนตรีนาฏศิลป์อีแซลกลองยาวหรือการแสดงพื้นบ้านต่างๆถือเป็น Soft Power ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนศิริพรวิสิทธิ์ยิ่งเจริญได้ให้การสนับสนุนพัฒนาการเรียนการสอนในรายวิชาดนตรีและนาฏศิลป์โดยมีครูวิชาเอกดนตรีไทยคือคุณครูจักรินทร์สุภาฉินคอยให้ความรู้ในด้านวิชาดนตรีไทยทั้งในชั่วโมงเรียนและนอกเวลาเรียนโดยจะเสาะหาผู้เรียนที่มีความสนใจในด้านดนตรีมาฝึกปฏิบัติเพิ่มเติมในวงดนตรีประเภทต่างๆเช่นวงดนตรีไทยวงกลองยาววงโปงลางและวงดุริยางค์ส่วนการแสดงด้านนาฏศิลป์จะมีครูวิชาเอกนาฏศิลป์คือคุณครูสุภลักษณ์ศรีสุวรรณคอยให้ความรู้ในด้านวิชานาฏศิลป์ไทยทั้งในชั่วโมงเรียนและนอกเวลาเรียนมีการคัดเลือกผู้เรียนที่มีความสนใจในด้านนาฏศิลป์ไทยมาฝึกปฏิบัติต่อท่ารำตามแบบฉบับของนาฏศิลป์ที่ถูกต้องและสวยงามนอกจากนี้ยังมีวิทยากรภายนอกเข้ามาเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เรียกว่าการแสดงเพลงอีแซลโดยแม่สมบัติรามแสงท่านได้ให้ความรู้และฝึกฝนผู้เรียนที่มีความสนใจในการแสดงเพลงอีแซลจบจนผู้เรียนนั้นสามารถแสดงเพลงอีแซลในโอกาสวาระต่างๆได้ ผลลัพธ์ของการจัดการเรียนรู้ในด้านดนตรีนาฏศิลป์โรงเรียนวัดวรจันทร์จะได้รับโอกาสต่างๆจากทางภาครัฐเอกชนชุมชนและวัดได้ติดต่อทางโรงเรียนนำนักเรียนไปแสดงในวาระโอกาสต่างๆที่สำคัญเช่นงานประเพณีงานวัดงานพิธีเปิดโครงการต่างๆพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาและงานอื่นๆอีกมากมายและให้ความสำคัญในด้านการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันในรายวิชาศิลปะที่เกี่ยวข้องกับดนตรีนาฏศิลป์เพื่อพัฒนาผู้เรียนในด้านความคิดร่างกายและสติปัญญา นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกวิชาชีพให้กับผู้เรียนสามารถนำไปต่อยอดเป็นวิชาชีพที่สามารถสร้างรายได้ในอนาคตได้ตามนโยบายและจุดเน้นของการศึกษาเรียนดีมีความสุข